สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อเนาะครับกับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวผมสิมาอัปเดตข่าวเนาะครับพี่น้องเป็นข่าวของทางคุณครูปากแจ๋วนะครับ ตอนนี้เรียกได้ว่าโดนแฉยับเลยเนาะครับเว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ ครูปากแจ๋วโดนแฉยับ โยงบอสบิ๊กกับพระเอกลิเกแบบนี้ ล่าสุดล็อกเฟซแล้วป๊าดพี่น้องนะครับ โดนแฉพฤติกรรมยับเลยนะครับสำหรับคุณครูนะครับที่ได้มีการออกมาด่านะครับที่ได้คอมเมนต์ด่าบอสบิ๊กเมื่อคืนนะครับพี่น้องเว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยนะครับ ก็คือว่าล่าสุดนะครับทางเพจอีกี้พี่น้องนะครับไม่ปล่อยผ่านนะครับเพจอีกี้ได้มีการออกมาโพสต์นะครับ ก่อนอื่นขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารนะครับจากเพจอีกี้ของแท้แอปแอแอปแอนะครับเพิ่นโพสต์ว่าเมื่อก่อนมีอิ๋วนะครับก็คือป้าอิ๋วนั่นแหละครับพี่น้องแล้วก็เป็นชื่อแท้นะครับ รอบนี้มีอ้อยนะครับแล้วก็เป็นชื่อแท้เพิ่นพี่น้องนะครับก็คือว่าง่ายๆนะครับ ทางเพจอีกี้นะครับมีชื่อจริงชื่อเล่นข้อมูลหมดเลยนะครับเพิ่นโพสต์นะครับบอกว่าเป็นคุณครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านทับช้างนะครับแล้วเพจอีกี้นี่ก็แท็กชื่อหาบอสบิ๊กเลยพี่น้องให้ข้อมูลครบพร้อมเลยนะครับบอกว่า ไม่เอ่ยชื่อก็ฟ้องได้นะเพราะจากโพสต์มันแสดงให้รู้อยู่แล้วว่าสื่อถึงใครนะครับชื่อจริงตามที่ลงเลยนะครับเพจอีกี้นี่ลงชื่อจริงให้เบิดเลยนะครับแล้วก็แท็กบอกบอสบิ๊กพร้อมเป็นที่เรียบร้อยนะครับด่าเขาฉ่ำเป็นคุณครูนะครับสพทนะครับมีครูบ้าหมอลำจนหน้ามืดจ้า มุแง่ว่าสันครับพี่น้องนะครับก็คือว่าเพจอีกี้นะครับลงข้อมูลให้เรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นพี่น้องมี เอฟ ซี คนอื่นๆนะครับเข้ามาแชร์พฤติกรรมนะครับของคุณครูนะครับคุณครูท่านนี้นะครับที่ด่าทาง บอสบิ๊กแม่นบ่ครับที่เม่นด่าบอสบิ๊กเมื่อคืนนะครับบ่ได้แค่เม่นด่าแต่เมื่อคืนพี่น้องก่อนหน้านั้นนะครับด่าบอสบิ๊กไว้หลายกว่านี้อีกนะครับ เอฟ ซี ท่านนี้นะครับเข้ามาให้ข้อมูลบอกว่า ด่าว่าผู้ใหญ่บ้านหน้าตัวเมียไม่พอนะครับเคยเห็นนางเม้นเปรียบเทียบว่าผู้ใหญ่บ้านไม่ใช่ทายอ่าขอครับไม่ใช่ชายแท้ไม่ใช่สุภาพบุรุษนะครับแต่พระเอกคือชายแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สุภาพบุรุษมากๆเหมาะกับพอพอ คนนี้ล่ะคือคู่แท้ที่จะช่วยคุ้มครองพอพอ จะพาพอพอรวยจะเลินรุ่งเรืองไปหน้าพะนะนะครับหมายถึงว่าครูคนนี้แหละครับที่ไปอวยพระเอกลิเกแล้วก็เอามาเปรียบเทียบกับบอสบิ๊กบอกว่าพระเอกลิเกนะครับสิพาคุณพอพอนะครับรวยไปหน้าเจริญรุ่งเรืองไปหน้าประมาณนี้พี่น้องเรียกได้ว่าโดนแฉพฤติกรรมในอดีตยับเลยนะครับท่านต่อมานะครับบอกว่าทัวร์ไปแล้วเมื่อคืนนะครับท่านนี้ก็เลยถามว่าทัวร์ลงตรงไหนบอกด้วยจะได้ตามไปลงนะครับแต่ ล่าสุดพี่น้อง มันล็อกโปรไฟล์แล้วค่ะว่าซั่นครับ เอฟ ซี ท่านนี้บอกว่ามันล็อกโปรไฟล์แล้วค่ะ ผมก็เข้าไปเบิ้งแล้วพี่น้องนะครับ ชัดเจนนะครับ คุณครูนะครับล็อกโปรไฟล์หนีไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ปิดโปรไฟล์ล็อกโปรไฟล์ไว้เรียบร้อยนะครับ แต่ว่าก่อนหน้านั้น ทางเพจอีกี้เพิ่นก็ได้รูปได้ข้อมูลมาเบิดแล้วครับ มีถึงหน้ามีถึงรูปนะครับรู้ทุกอย่างนะครับว่าอยู่โรงเรียนใดนะครับ ข้อมูลเขาเก็บมาเรียบร้อยแล้วนะครับล็อกโปรไฟล์ตอนนี้ก็บ่ทันแล้วพี่น้องนะครับ ผมก็เลยออกมาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังเนาะครับ เรียกได้ว่าคุณครูนะครับ หลังจากที่คอมเมนต์ด่าบอสบิ๊กว่าหน้าตัวเมีย หลังจากนั้นโดนทัวร์ลงยับ แล้วก็โดนแฉพฤติกรรมเก่าๆในอดีตด้วยนะครับ เคยด่าบอสบิ๊กนะครับว่าไม่ใช่ชายจริง ไม่ใช่ชายแท้ประมาณนี้พี่น้องด่าไว้หลายกว่านี้อีกนะครับ ผมก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังเนาะครับ พี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นจังใดกะ คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับผม เดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อๆไปครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ